เริ่มแล้วร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยตอนบน และถือเป็นร่องมรสุมแรกของฤดูฝนปีนี้ จากหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเมียนมา ซึ่งพัดพาและหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ตลอดสัปดาห์นี้ทุกภาคจะมีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สิบสอง เตือนฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรง แม้ร่องมรสุมจะพาดผ่านประเทศไทย แต่ในปีนี้ฝนอาจจะตกไม่ปกติค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ หายไปหลายวันขออภัยด้วยนะคะ วันนี้แอดมินกลับมาทำคลิปสรุปข่าวรายงานสภาพอากาศกันต่อค่ะสำหรับวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นวันแรกที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคอีสานและภาคเหนือค่ะ ทำให้เกิดฝนตกตั้งแต่เช้ามืด มีฝนตกตั้งแต่บริเวณภาคอีสานตอนบน และในช่วงบ่ายก็เริ่มกระจายมาตกบริเวณภาคอีสานตอนล่าง รวมถึงภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างก็เริ่มมีฝนตกมากขึ้นในช่วงบ่ายถึงเย็นนี้ด้วยค่ะ ที่ไหนยังไม่เจอฝนใจเย็นๆนะคะ ยังได้ลุ้นฝนกันตลอดสัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะ แต่ในบางพื้นที่ก็ยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะคะ ที่ไหนมีอากาศร้อนหากเกิดฝนตกให้ระวังลมกระโชกแรงพายุลมแรงซึ่งอาจสร้างความเสียหายได้ค่ะส่วนภาคใต้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงและมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลหรือว่าชายฝั่งประเทศเมียนมาซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ได้พัดพาหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ภาคใต้จึงมีฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเช่นเดียวกันค่ะและมีเมฆฝนปกคลุมเกือบตลอดทั้งวันกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ สิบสอง สิบ จังหวัดยังต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ยังต้องระวังฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง รวมถึงดินโคลนถล่มได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ค่ะ โดยในช่วงวันที่ ห้าถึงหก มิถุนายนนี้ พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกมากที่สุด และฝนตกหนักมากที่สุดก็คือบริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ส่วนภาคเหนือภาคกลางวันที่ หก มิถุนายนนี้ฝนจะเพิ่มขึ้นมากกว่าวันที่ ห้า ค่ะ โดยตลอดสัปดาห์นี้กรมอุตุเตือน ทุกภาคยังมีแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นค่ะ จากร่องมรสุมที่อาจจะพาดผ่านประเทศไทยตลอดสัปดาห์หรือแม้กระทั่งสัปดาห์หน้า โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมของแต่ละภาคค่ะ ยิ่งภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามัน ยิ่งต้องระวังฝนตกหนักเป็นพิเศษค่ะ ส่วนคลื่นลมในสัปดาห์หน้ายังคงมีกำลังปานกลางค่ะ แต่ทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่าในปีปกติถ้าเกิดร่องมรสุมฝนจะตกชุกตามแนวร่องมรสุมค่ะแต่ปีนี้อาจจะไม่ปกติค่ะเนื่องจากประเทศไทยอยู่ในสภาวะเอลนิโญยังต้องติดตามข้อมูลกันต่อค่ะโดยหลังจากหมดฝนชุดนี้นะคะประมาณหลังวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนฝนจะลดลงและยังมีโอกาสเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงได้ค่ะดังนั้นในช่วงนี้หากเกิดฝนตกที่ไหนขอให้เกษตรกรหาวิธีกักเก็บน้ำไว้ใช้ด้วยนะคะโดยกรมอุตุคาดว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงในช่วงปลายเดือนนี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศจีนตอนใต้ทำให้ฝนลดลงโดยปริมาณฝนรวมทั้งเดือนของเดือนมิถุนายนยังคงน้อยกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้าถึงร้อยละสิบเว้นแต่ภาคใต้ฝั่งอันดามันที่ปริมาณฝนใกล้เคียงกับค่าปกติค่ะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุค่ะตั้งแต่เย็นวันที่ห้าไปจนถึงเย็นวันที่หกมิถุนายนภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุดสามสิบแปดองศาภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมากคือจังหวัดหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์มหาสารคามและร้อยเอ็ดส่วนพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักคือจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรและอำนาจเจริญอุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากคือจังหวัดจันทบุรีและตราดพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักคือจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองอุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรซึ่งลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนก็จะมีกำลังแรงกว่าอ่าวไทยตอนล่างค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดระนองฝนตกหนักบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุดสามสิบสี่องศาตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีลมแรงกว่าอันดามันตอนล่างค่ะมาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ ในช่วงค่ำของวันที่ ห้า มิถุนายน บริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ ช่วงดึกๆอาจจะมีกลุ่มฝนเข้ามาอีกรอบนะคะ แถวบึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ กำลังมีกลุ่มฝนที่เคลื่อนมาจากทางสปป.ลาวค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ส่วนภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างมีเมฆฝนปกคลุมอยู่ค่ะ แต่ว่าฝนยังน้อย ภาคใต้ฝนน้อยนะคะ มีเมฆบางๆปกคลุมอยู่ค่ะ ไปดูแนวโน้มฝนผ่านแบบจำลองกันต่อค่ะเริ่มในช่วงเช้ามืดวันอังคารที่ หก มิถุนายนค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนบน หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ อาจจะยังมีฝนตกอยู่บางพื้นที่นะคะ มีสีฟ้าถึงสีเหลืองค่ะ รวมถึงมีสีฟ้าอ่อนแถวชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา มหาสารคาม กาฬสินธุ์ภาคตะวันออกมีสีฟ้าจังหวัดตราดค่ะ ภาคเหนือมีสีด้านตะวันออกค่ะ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ภาคกลางไม่มีสี ภาคใต้มีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยค่ะ แถวชุมพร ระนอง ประจวบคีรีขันธ์ หกโมงเช้าวันอังคารที่ หก มิถุนายน ภาคอีสานยังมีสีฟ้าเขียวอยู่ค่ะ แถวเลย หนองคาย บึงกาฬ และตอนล่างของอุบล ภาคตะวันออกมีสีฟ้าอ่อนจังหวัดที่ติดทะเล ภาคกลางไม่มีสี ภาคเหนือมีสีฟ้าเขียวเชียงรายค่ะ สีฟ้าอ่อนพะเยา น่าน อุตรดิตถ์ภาคใต้มีสีฟ้าอ่อนเข้ามาเล็กน้อยแถวระนอง พังงา ภูเก็ต และสุราษฎร์ธานีค่ะ ช่วงเที่ยงฝนเพิ่มขึ้นค่ะ บริเวณภาคใต้มีสีเหลืองค่ะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สีฟ้าชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง และประจวบคีรีขันธ์ ภาคตะวันออก สีฟ้าเขียวจันทบุรีตราด ภาคกลางสีฟ้ากาญจนบุรี และกรุงเทพปริมณฑล ภาคเหนือสีฟ้าฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ภาคอีสานสีฟ้าเขียวเหลืองฝั่งจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ และขอนแก่นค่ะ บ่ายวันอังคารที่ หก มิถุนายน สีเพิ่มขึ้นทุกภาค โอกาสเกิดฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคใต้มีสีเกือบทุกจังหวัดค่ะ ยกเว้นบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ สาม จังหวัด ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สีค่อนข้างน้อยกว่าพื้นที่อื่นค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดค่ะ สีเขียวเหลืองแถวสระแก้ว ฉะเชิงเทราภาคกลางมีสีฟ้าทุกจังหวัดค่ะ เมฆมากขึ้น สีเขียวเหลืองแถวราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม กรุงเทพปริมณฑล นครสวรรค์ อุทัยธานี ภาคเหนือสีเกือบทุกจังหวัดค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านตะวันตกของภาคนะคะ ฝนเริ่มเข้ามาจากทางแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก ลำพูน ลำปาง เชียงรายค่ะ ส่วนภาคอีสานมีสีฟ้าเขียวแถวหนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษค่ะ จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าอ่อน เย็นวันอังคารที่ หก มิถุนายน ภาคใต้สีลดลงค่ะ เหลือสีฟ้าอ่อนชุมพร ระนอง พังงา สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ภาคตะวันออกสีเบาลงค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนเกือบทุกจังหวัด ภาคกลางสีเยอะขึ้นค่ะ มีสีเหลืองเพิ่มขึ้น แถวกรุงเทพปริมณฑล นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ปทุมธานี อยุธยา ลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานีค่ะ ส่วนภาคเหนือ สีเขียวเหลืองเน้นด้านตะวันตกของภาคค่ะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ส่วนด้านตะวันออกของภาคเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ ภาคอีสาน สีเขียวเหลืองเน้นด้านตอนล่างของภาคค่ะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ฟ้าศรีสะเกษ อุบล นครพนม บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย อุดรธานีค่ะ ค่ำวันอังคารที่ หก มิถุนายน ภาคใต้ฝนน้อยค่ะ มีสีฟ้าอ่อนระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ภาคตะวันออกสีเขียวเหลืองจันทบุรีตราด สีฟ้าระยองค่ะ ภาคกลางสีน้อยมากค่ะ ภาคเหนือสีเขียวเหลืองแถวลำปาง แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ สีฟ้าเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ภาคอีสานสีเพิ่มขึ้น สีเขียวเหลืองแถวชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าเกือบทุกจังหวัด ตีหนึ่งวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะ ภาคใต้สีฝนน้อยมากค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนฝั่งระนอง พังงา ภูเก็ต ภาคตะวันออกสีฟ้าจันทบุรีตราด ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ภาคกลางยังไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคเหนือมีสีด้านตะวันออกของภาคค่ะ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ภาคอีสานสีขยับขึ้นไปทางตอนบนและด้านตะวันออกของภาคค่ะ เขียวเหลืองเลย หนองคาย อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจ และอุบล จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ ยกเว้นด้านชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ที่สีน้อยกว่าจังหวัดอื่นตีสามวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันสีเพิ่มขึ้นค่ะ ระวังฝนด้วยนะคะ มีสีฟ้าทุกจังหวัด เขียวเหลืองพังงาภูเก็ตกระบี่ รวมถึงฝั่งจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช มีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดที่ติดทะเลเป็นสีฟ้าถึงเขียวเหลืองค่ะ มีโอกาสเกิดฝนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจันทบุรีตราด ภาคกลางไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคเหนือยังคงเป็นสีฟ้าด้านตะวันออกของภาคอยู่ค่ะ ภาคอีสาน สีเขียวเหลืองแถวหนองคายบึงกาฬค่ะ สีฟ้า อุดรธานีสกลนคร ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหาร สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญค่ะ หกโมงเช้าวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีสีฟ้าทุกจังหวัดค่ะ ฝั่งอ่าวไทยมีสีเล็กน้อยแถวสุราษฎร์นคร ภาคตะวันออกสีเหลืองจันทบุรีตราด สีฟ้าชลบุรีระยองฉะเชิงเทราภาคกลางยังไม่ค่อยมีสีค่ะภาคเหนือสีลดลงเล็กน้อยเหลือสีฟ้าอ่อนแถวเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์และสุโขทัยภาคอีสานสีอ่อนลงค่ะฝนลดลงเหลือสีฟ้าอ่อนส่วนใหญ่ทางตอนบนและด้านตะวันออกของภาคค่ะเที่ยงวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนภาคใต้สีเพิ่มขึ้นค่ะฝั่งอันดามันสีฟ้าทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองจังหวัดสตูลฝั่งอ่าวไทยมีสีฟ้าแถวประจวบชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงและสงขลาค่ะภาคตะวันออกสีเหลืองระยองจันทบุรีตราดจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าทุกจังหวัดภาคกลางสีเพิ่มขึ้นค่ะสีเหลืองฝั่งกาญจนบุรีสีฟ้าแถวกรุงเทพปริมณฑลและอุทัยธานีภาคเหนือมีสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และอุตรดิตถ์ภาคอีสานมีสีฟ้าทางตอนล่างของนครราชสีมา นครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์อำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษและยโสธรค่ะบ่ายวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนสีเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคใต้สีฝนไม่ค่อยเยอะนะคะเป็นสีฟ้าอ่อนส่วนใหญ่ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่แต่ว่ามีสีเหลืองบริเวณปัตตานียะลานราธิวาสค่ะภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าเขียวทุกจังหวัดค่ะ ภาคกลางมีสีทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองเพิ่มขึ้นค่ะ สุพรรณบุรีอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพปริมณฑลชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์และอุทัยธานีภาคเหนือสีเพิ่มขึ้นค่ะส่วนใหญ่ทางด้านตะวันตกของภาคและตอนล่างของภาคค่ะภาคอีสานสีเยอะขึ้นค่ะ เริ่มจากทางด้านตะวันตกและตอนล่างของภาคก่อนค่ะเลยชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลค่ะเย็นวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนภาคใต้สียังไม่ค่อยเยอะค่ะส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าอ่อนประจวบชุมพรระนองพังงาภูเก็ตภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าทุกจังหวัดค่ะโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีตราดภาคกลางยังมีโอกาสเจอฝนอยู่นะคะแต่กลุ่มฝนจะเริ่มขยับไปทางด้านตะวันออกของภาคมากขึ้นค่ะสีเขียวเหลืองฝั่งอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอยุธยาปทุมธานีภาคเหนือสีกระจายเข้ามาเยอะขึ้นค่ะสีฟ้าเกือบทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคอีสานสีเขียวเหลืองกระจายเข้าไปมากขึ้นค่ะเลยชัยภูมิโคราชขอนแก่นนครราชสีมามหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลยโสธรร้อยเอ็ดค่ำวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนภาคใต้ฝนสีลดลงค่ะโอกาสเกิดฝนลดลงโดยมีสีเขียวประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีภาคตะวันออกสีเขียวเหลืองแถวระยองจันทบุรีตราดสระแก้วภาคกลางมีแค่ฝั่งกาญจนบุรีภาคเหนือสีเขียวเหลืองขยับไปทางด้าน ลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะภาคอีสานมีสีฟ้าเกือบทุกจังหวัดและสีเขียวเหลืองขยับขึ้นไปทางตอนบนค่ะหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมบึงกาฬและกาฬสินธุ์ค่ะต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆกันค่ะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นเช้ามืดวันพฤหัสที่แปดมิถุนายน มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยแถวอีสานตอนบน อีสานด้านตอนออก ภาคตอนออกจังหวัดที่ติดทะเล ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรีและภาคใต้ตอนบนค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ แปด มิถุนายน ไทยตอนบนฝนสีเพิ่มขึ้นค่ะ เป็นสีฟ้าเกือบทุกจังหวัด สีเขียวเหลืองบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกตอนบนค่ะ แถวสระแก้ว ภาคอีสานเน้นทางตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางค่ะ ค่ำวันพฤหัสที่ แปด มิถุนายน ภาคเหนือมีสีบริเวณทางตอนล่างค่ะ ภาคอีสานสีเหลืองส่วนใหญ่ทางตอนบน จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้า ภาคตะวันออกสีเหลืองจันทบุรีตราด ภาคกลางมีแค่สีฟ้าทางตอนล่างของภาค ส่วนภาคใต้ฝนสีน้อยมากค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน ภาคเหนือมีสีอ่อนทางตอนล่างค่ะ ภาคอีสานมีสีทางตอนบนและด้านตะวันออกจังหวัดที่ติดชายแดนลาว ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกจังหวัดที่ติดทะเล และภาคใต้แถวอันดามันตอนบนค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน ไทยตอนบนมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มขึ้นค่ะ มีสีกระจายเกือบทั่วทั้งภาค โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางตอนบน แล้วก็ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลาง ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนค่ะ ค่ำวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน ไทยตอนบนยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสาน ค่ำดึกวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน อีสานตอนบน อีสานด้านตอนออกยังมีโอกาสเจอฝนอยู่มากที่สุดค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน โอกาสเกิดฝนภาคเหนือด้านตะวันตกค่ะ ชายแดนพม่า ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด ภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกที่ติดกับลาว ภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคใต้ตอนบนค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน ฝนสีเพิ่มขึ้นชัดเจนค่ะ แล้วก็ร่องมรสุมเริ่มขยับสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณอ่าวเบงกอลได้เคลื่อนขึ้นฝั่งแถวพม่าตอนบนหรือว่าแถวบังคลาเทศแล้วค่ะ รวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ก็เคลื่อนมาอยู่บริเวณอ่าวตังเกียค่ะ ภาคเหนือภาคอีสานมีโอกาสเกิดฝนและตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออกยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ ส่วนภาคใต้ มีฝนบ้างแต่ว่าสีเขียวเหลืองจะไม่เท่าไทยตอนบนค่ะค่ำวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ทางอีสานตอนบนและภาคเหนือ ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราด เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ฝนน้อยลงค่ะ มีสีอ่อนแถวภาคเหนือ อีสานตอนบน ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด บ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สีเหลืองลดลงค่ะ แต่ยังมีสีฟ้าปกคลุมอยู่เกือบทุกจังหวัด ค่ำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานด้านตะวันออกค่ะ ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่นะคะ สีเขียวเหลือง ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด เช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน มีสีอ่อนเล็กน้อย ภาคอีสานจังหวัดชายแดนค่ะ ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด ภาคเหนือจังหวัดติดชายแดน แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พื้นที่ของสีถ้าเทียบกับสัปดาห์นี้ สีลดลงนะคะ แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่บางพื้นที่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าอ่อน สีเขียวเหลืองอย่างเช่นภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง อีสานล่างค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนเริ่มไปตกบริเวณภาคใต้ตอนล่างมากขึ้นค่ะ ค่ำดึกวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน มีโอกาสเกิดฝนตกหรือตกหนักแถวอีสานตอนบนค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน สีค่อนข้างน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะมีสีจังหวัดที่ติดชายแดนของแต่ละภาคค่ะ บ่ายวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนยังมีสีฟ้าอยู่นะคะปกคลุมส่วนใหญ่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางค่ะค่ำดึกวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนมีสีบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะอีสานตอนบนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนค่ะบ่ายวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บางพื้นที่นะคะสีฟ้าถึงสีเขียวภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ตอนล่างค่ะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะดูไว้เป็นข้อมูลก่อนนะคะแล้วมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะโดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้ามืดวันอังคารที่ หก มิถุนายนไปจนถึงช่วงเช้าวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะสถานที่แรกศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันอังคารมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ สองถึงสิบสอง มิลลิเมตรและมีค่าฝนต่อเนื่องไปจนถึงเช้ามืดวันพุธอีก สี่ถึงห้า มิลลิเมตรมีค่าฝนตลอดสัปดาห์นี้ค่ะแม่สอดจังหวัดตากวันอังคารมีเมฆครึ้มมากขึ้นมีค่าฝนในช่วงเที่ยงถึงเย็นค่ะ สามถึงแปด มิลลิเมตรและมีเมฆครึ้มๆหรือฝนเล็กน้อยไปจนถึงวันพุธมีค่าฝนตลอดสัปดาห์ค่ะศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยวันอังคารช่วงเช้ามีเมฆครึ้มๆหรือฝนเล็กน้อยค่ะค่าฝนประมาณหนึ่งมิลลิเมตรจากนั้นค่าฝนเพิ่มสูงขึ้นในช่วงค่ำค่ะสี่มิลลิเมตรเช้ามืดวันพุธอีกสิบมิลลิเมตรบ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชรวันอังคารฝนยังไม่เยอะค่ะกลางวันมีแดดจัดและมีค่าฝนในช่วงเย็นหกมิลลิเมตรพุธพฤหัสศุกร์ยังมีค่าฝนอยู่ค่ะโนนสูงนครราชสีมาวันอังคารช่วงเช้ามืดมีค่าฝน สองถึงสาม มิลลิเมตรช่วงเย็นถึงค่ำ สี่ถึงห้า มิลลิเมตรช่วงดึก แปด มิลลิเมตรเช้ามืดวันพุธ หนึ่ง มิลลิเมตรหนองหงส์บุรีรัมย์เช้ามืดวันอังคาร สอง มิลลิเมตรกลางวันเป็นแดดสลับเมฆครึ้มช่วงเย็นถึงค่ำค่าฝน ห้า มิลลิเมตรและช่วงดึกอีก สองถึงสาม มิลลิเมตรสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีเช้ามืดวันอังคาร สาม มิลลิเมตรช่วงเช้ามีค่าฝน หนึ่ง มิลลิเมตรช่วงบ่ายถึงเย็น ห้า มิลลิเมตรค่ำถึงดึก สิบเอ็ด มิลลิเมตรและเช้ามืดวันพุธอีก สี่ มิลลิเมตรสิชลนครศรีธรรมราชวันอังคารค่าฝนน้อยค่ะ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรในช่วงบ่ายนอกจากนั้นมีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่หลักช้างช้างกลางนครศรีธรรมราชวันอังคารมีค่าฝนช่วงเช้าถึงเย็นค่ะช่วงเช้า สาม มิลลิเมตรบ่ายถึงเย็น สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ำๆเป็นเมฆครึ้มๆค่ะแล้วก็เช้าวันพุธอีก สองถึงสาม มิลลิเมตรบ้านวังโบดจังหวัดเพชรบูรณ์วันอังคารมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะประมาณ สิบสอง ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิลลิเมตรและต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันพุธอีก ห้า มิลลิเมตรบ้านบึงแกจังหวัดยโสธรวันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะมีค่าฝนต่ำๆตลอดทั้งวันมีค่าฝนเพิ่มขึ้นในช่วงเย็น สอง มิลลิเมตรและช่วงดึก สาม มิลลิเมตรเช้ามืดวันพุธอีก สี่ถึงห้า มิลลิเมตรมีค่าฝนตลอดสัปดาห์ค่ะบางไทรอยุธยาวันอังคารมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำประมาณ สิบสาม มิลลิเมตรพุธพฤหัสศุกร์ยังมีโอกาสเจอฝนค่ะเวียงสะเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานีวันอังคารมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ สี่ถึงเก้า มิลลิเมตรส่วนวันพุธพฤหัสยังมีโอกาสเจอฝนค่ะ เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย วันอังคารมีค่าฝนต่ำๆตลอดทั้งวันค่ะ เช้ามืด สองถึงสาม มิลลิเมตร ช่วงเช้า สิบสี่ มิลลิเมตร เย็น สาม มิลลิเมตร ค่ำ สาม มิลลิเมตร เช้ามืดวันพุธอีก ห้า มิลลิเมตรปะทิวจังหวัดชุมพร วันอังคารมีลมแรงเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เมฆครึ้มปกคลุม ค่าฝนไม่ค่อยเยอะนะคะ เช้ามืด หนึ่ง มิลลิเมตร บ่าย หนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ช่วงค่ำถึงดึก สามถึงสี่ มิลลิเมตร ปะเหลียนจังหวัดตรัง วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ เช้ามืด หนึ่ง มิลลิเมตร เช้า ห้า มิลลิเมตร เย็น ห้า มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพุธอีก ห้าถึงหก มิลลิเมตร เบตงจังหวัดยะลา วันอังคารโอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ ค่าฝนไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ในช่วงเย็นถึงค่ำ และฝนน้อยตลอดสัปดาห์ค่ะภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ วันอังคารเช้ามืดค่าฝน สอง มิลลิเมตร บ่าย สามถึงสี่ มิลลิเมตร ค่ำ หนึ่ง มิลลิเมตร ทุ่งหัววังเหนือจังหวัดลำปาง วันอังคารมีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่วงเช้า สองถึงสาม มิลลิเมตร บ่าย หนึ่ง มิลลิเมตร เย็น หนึ่ง มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพุธมีเมฆครึ้มๆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันอังคารเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ค่าฝนสูงในช่วงบ่ายค่ะ สิบสี่ถึงสิบห้า มิลลิเมตร ช่วงค่ำวันอังคารอีก เก้า มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพุธอีก ห้า มิลลิเมตร อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มีค่าฝนตลอดวันค่ะ เมฆครึ้มปกคลุมตลอดวัน หรือฝนตกตกหยุดหยุดค่ะ เช้ามืดวันอังคาร สิบเอ็ด มิลลิเมตร เช้า หก มิลลิเมตร เย็น สาม มิลลิเมตร ค่ำ สอง มิลลิเมตร เช้ามืดวันพุธอีก เจ็ด มิลลิเมตร ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์ และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ